สวัสดีครับ วันนี้มาชาร์จแบตกัน รถที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ นานๆออกไปวิ่งทีอย่างรถผมคันนี้นะ ไปจ่ายตลาดทีนึงก็คือไปที่โลตัสในเมือง ห่างจากนี้ไปประมาณสามสิบกิโลไปไปกลับก็หกสิบกิโลนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็วิ่งครั้งเดียวนอกนั้นก็ไม่ได้วิ่งเลยจอดอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น หากมีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็ควรจะชาร์จไว้วันเว้นอาจเป็นวันเว้นเว้นวันนะครับ เพราะว่าให้แบตเตอรี่มัน มีไฟอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า จอดไว้เฉยๆเนี่ยกระแสไฟมันก็หายไปเนื่องจากเรามีพวกเซ็นเซอร์ต่างๆที่พวกรีโมทอะไรต่างๆไฟก็จะหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆเกิดวันที่จะไปใช้งานคืออาทิตย์หนึ่ง ใช้ครั้งเดียว ใช้วันเดียวเจ็ดวันใช้หนึ่งวันอย่างนี้นะครับอย่างรถผม ใช้วันเดียว วิ่งก็ไปกลับหกสิบกิโลแล้วก็มาจอดต้องชาร์จแบตไว้แบบนี้นะครับ สองวันอาจจะชาร์จทีคันนู้นเหมือนกันนะครับคันนู้นแทบ จะไม่ได้วิ่งเลย ยีสุนะครับ อย่างมากก็ขี่ไปซื้อส้มตำ สามสี่กิโล ก็ใช้เครื่องชาร์จแบต ชาร์จไว้เหมือนกันนะครับ หรือไม่ก็เอาออกไปวิ่งสลับกันไปวิ่งนะครับ หรือไม่ก็หาเรื่องไปวิ่งรอบแถวหมู่บ้านนี่แหละครับ มาดูการชาร์จไฟนะครับก็ต่อสายไฟมาจากในบ้านนะครับ แล้วก็เข้าเครื่องชาร์จตัวนี้ปัจจุบันนี้ราคาถูกมากครับสองร้อยกว่าบาทเอง ผมซื้อมาใหม่ห้าร้อยนะครับห้าร้อยกว่าบาท ปัจจุบันนี้อยู่ที่สองร้อย นะครับ ตั้งแต่สี่แอมป์ถึงร้อยแอมป์นะครับ แบตเตอรี่ นะครับ ก็มาดูว่าเมื่อเต็มแล้ว จะเป็นยังไงนะครับ สี่จุดเจ็ด แอมป์ นะครับ ตัวแอมป์นี่ชาร์จนี่จะลดลงเรื่อยๆครับ จนกว่าแบตเตอรี่จะเต็มนะครับ คันโน้นก็เพิ่งชาร์จไปเมื่อวานนะครับ มีพวกเครื่องชาร์จตัวนี้ติดบ้านไม่ เสียไรครับ ราคาก็ถูกปัจจุบันนี้สองร้อยกว่าบาท ใช้เครื่องชาร์จมาเสียบครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ขาวหมดเลยนะครับ ไม่มีขีดขึ้นมาแม้แต่ขีดเดียวเลยนะครับ รถจอดไว้ประมาณหกวันนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา สองขีดแล้วนะครับ มาดูกันว่า จะขึ้นมาเต็ม นานเท่าไหร่นะครับ ผ่านไปสามสิบนาทีครับ ขึ้นมาสามขีด ตอนนี้เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ มาดู ตอนนี้ขึ้นมา เกือบเต็มแล้วนะครับเหลืออยู่ขีดเดียวครับ แรงดัน ก็ขึ้นมาอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ โวลต์นะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด แอมป์นะครับ เหลืออีกขีดเดียวก็จะเต็มนะครับ เมื่อเต็มเสร็จแล้วเครื่องก็จะบอกว่า full แล้วก็ เขาจะหยุดทำงานนะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายมากนะครับตอนนี้อยู่ที่สองร้อยกว่าบาทเอง จอดรถนานๆนะครับก็แนะนำอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนมากพวกหนูพวกอะไรมันจะวิ่ง มานอนอยู่แถวนี้นะครับ ผมใช้อันนี้ครับสเปรย์ซิลิโคนเนี่ย ฉีดเคลือบไว้นะครับจะไม่มี จะไม่มีหนูมาไต่ให้เห็นเลยนะครับ และ พวกนี้ก็จะดำอยู่ตลอดเวลานะครับ ฉีดพวกตาม ที่เป็นพลาสติกต่างๆเนี่ยครับ ตามซอกตรงนี้ครับ หนูมันจะเข้าไปอยู่ นะครับ พวกหนูได้กลิ่นพวกซิลิโคนเนี่ยจะไม่มาใกล้เลย แล้วรถเราก็จะเงางามอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้เพิ่มเติมสเปรย์ซิลิโคน ตอนนี้ก็เลื่อยมาสองชั่วโมงกว่านะครับก็จะหยุดไปแค่นี้ก่อน ตอนนี้ แรงดันอยู่ที่ สิบสี่จุด หนึ่ง โวลต์นะครับ แรงดันชาร์จนะครับ สามจุดห้า แอมป์นะครับจาก สี่จุดเจ็ด เหลือ สามจุดห้า แอมป์ ก็เหลืออยู่ขีดเดียวจะเต็มนะครับ การใช้รถนะครับ เราวิ่งระยะสั้นๆเนี่ย เราจะอาศัยได ไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จแบต ของรถเนี่ย ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ถ้าวิ่งสั้นๆการชาร์จแบตก็จะไม่เต็มที่นะครับไม่เต็มประสิทธิภาพทำให้แบตเราไม่มี กระแสไฟเพียงพอนะครับ ไฟจะไม่เต็มแบตนะครับเมื่อจอด หลายๆวันเนี่ยแบตก็จะ หมดไปเรื่อยๆนะครับจากการใช้พวกรีโมทพวกอะไรต่างๆในรถเนี่ยครับมันก็จะจ่ายไฟไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน ทำให้แบตเราเสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆครับถ้าแบตเราไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีการประจุไฟเต็มเต็มที่นะครับ ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าไม่ได้วิ่งไม่ค่อยได้วิ่งก็ชาร์จแบตไว้ แบบนี้ครับ นี่ก็รถอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ชาร์จไว้เหมือนกัน คันนี้ยิ่งไม่ค่อยได้วิ่งครับ อาทิตย์หนึ่งจะวิ่งครั้งเดียวไปซื้อส้มตำตอนนั้นก็ไม่ได้วิ่งเลยใช้แต่คันนู้นนะครับ วิ่งไปกลับในเมืองก็หกสิบกิโลประมาณนี้นะครับ คันนี้แทบจะไม่ได้วิ่งเลย ไปซื้อส้มตำ สี่ห้ากิโลครับ ก็ต้องใช้ ตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จแบตไว้ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับ แรงดัน การชาร์จอยู่ที่ สองจุด สี่ แอมป์นะครับ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ จะลดลงเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเต็ม การติดเครื่องก็เพื่อให้ระบบหล่อลื่นน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ต่างๆวิ่งเข้าไปในชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับ รถไม่ค่อยได้วิ่งก็ต้อง ติดเครื่องใช้งาน ให้เขาได้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ ระบบน้ำหล่อเย็นก็จะได้หมุนเวียนนะครับ หรือนำรถออกไปวิ่งเป็นบางครั้งบางคราวครับ อันนี้ก็แค่พอวิ่งเหมือนกันครับ วิ่งเล็กๆน้อยๆไปเพื่อให้รถ ระบบเบรกต่างๆ แล้วมันทำงานอยู่ตลอดเวลาครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการชาร์จแบตด้วยตนเอง กรณีที่รถไม่ค่อยได้ใช้งานไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ อย่างน้อยก็ชาร์จแบตเตอรี่ให้มัน ประจุไฟไว้เต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ รถใช้งาน สองสามวันชาร์จทีก็ไม่เป็นไรนะครับ มีติดบ้านไว้ไม่เสียหลายครับ ตอนนี้อยู่สองร้อยกว่าบาทเองครับ ราคาถูกๆครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ